คราวนี้พูดเรื่องงานเรื่องชีวิตไปทั้งหมดแล้วพูดเรื่องความรักกันบ้างที่ผ่านมาที่จำไม่ลืม
ค่ะ <laughs> แหมดูตามึงก็รู้มึงจะพูดถึงเคสไหนเพราะเราแบบเด็กๆในวัยเรียนเราเริ่มมาเรียนพาณิชย์เราก็เริ่มมีแฟ
เออเออเออ เออ
นเนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมคือเวลาเมาอ่ะจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง
เออ
ถ้ายังไม่กินเหล้าเนี่ยก็จะเป็นคนคลั่งรัก
มายังไงประคบประหงม
แต่พอกินเหล้าเข้าไปปุ๊บพูดอะไรนิดหน่อยไม่เข้าหูมันตบ
อยากให้ผู้หญิงฟังไว้เพราะผู้หญิงหลายคนเจอนะเว้ยแต่ไม่กล้าที่จะออกมาพูดและไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้เพราะรัก
กับกูเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแตะลงมาปุ๊บเนี่ยกูไม่เอาแล้ว
พอเขาฟาดลงมาเราทำไง
ก็สู้แต่คือสุดท้ายมันสู้ไม่ได้หรอกนะ
แล้วเลิกกันไปได้ยังไง
เคยจ้างเลิก มันทนไม่ไหวจริงๆบอกว่าให้ตังค์
ปรบมืออีดอกเรื่องนี้ต้องฟัง
3,000 เอาไหม
อีสัส
ตอนแรกผู้ชายก็ไม่แล้วตอนหลังผู้ชายคงเดือดร้อนก็ได้ 3,000 อย่างเงี้ยอะพอมันเอาตังค์ 3,000 ไปเอาไปกินเหล้ากูก็เอ๊ะไปแล้วนี่ทำไมมีมาเคาะประตูพอเปิดประตูไปเลือดอาบเต็มตัวเลยอะ
ไปโดนเหี้ยอะไรมา
ก็เมาแล้วไปเปรี้ยวใครคงพูดจาไม่เข้าหูไปตีกับเขาแล้วเงินก็คือหายไปแล้ว ก็เอาเงินไป
เราก็เลยต้องรับเขาด้วยความสงสารอีดอกเลือดเต็มหน้าก็รับเขากลับเข้ามาอีก
ก็ต้องรับกลับเข้ามาอีกก็กูก็ไม่รู้จะจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย
อย่าลืมนะจ๊ะซานิเบาได้เบานะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่า EP นี้ก็ยังมี EP อื่นๆอยู่ตรงนี้ด้วย